สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่เอ็มซ่าท้าผี มาติดตามเรื่องเล่าหลอนๆด้วยกันเหมือนเดิมนะครับวันนี้เสนอตอนเสียงเปรตคืนวันโกน เรื่องมีอยู่ว่า ตอนผมอายุประมาณ ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ ปีผมคบกับแฟนคนหนึ่งบ้านพักเขาอยู่ติดกับฝั่งวัดแห่งหนึ่งในจังหวัดสมุทรปราการย่านแฟลตทหารเรือ แฟนผมได้ชวนไปบ้านเขาพอผมไปถึงเดินผ่านบริเวณวัดก่อนเดินไปตามทางริมคลองซึ่งเป็นทางปูนน่าจะประมาณหนึ่งเมตรเศษ พอเดินทางปูนริมคลองก็เดินลัดไปตามทางเล็กๆเพื่อเข้าบ้านแฟนผม แฟนผมชื่อวีครับพอผมถึงบ้านวี ผมได้เจอกับครอบครัววี เป็นครอบครัวใหญ่อยู่กันหลายคนมาก มียายพ่อน้าน้าเขยน้าสะใภ้น้องๆหลานๆวียั่วแยบเต็มไปหมด แถมพื้นที่บริเวณชั้นล่างของบ้านยังเป็นพื้นที่เหล่าบรรดายายๆป้าๆเอาไว้บวกเลขฝึกสมองกันอีกด้วย ผมไปถึงก็สวัสดีทุกๆคน นั่งอยู่ชั้นล่างของตัวบ้านสักพักที่บ้านวีลักษณะเป็นบ้านไม้สองชั้นชั้นล่างมีโถงใหญ่กลางบ้านไว้ให้พวกยายๆป้าๆนั่งคิดเลขบวกเลขกันด้านหลังเป็นห้องส้วมแล้วก็ห้องน้ำ มีกำแพงติดกับกำแพงวัดซึ่งใช้กำแพงเดียวกันเลยก็ว่าได้ซึ่งตอนนั้นบ้านวีกำลังต่อเติมกั้นห้องเพิ่ม บริเวณชั้นล่างทำเป็นห้องใต้บันไดถ้าหันหน้าเข้าบ้านบันไดจะอยู่ตรงกลางชิดด้านหลังด้านขวาเป็นห้องน้ำด้านซ้ายเป็นห้องที่กำลังต่อเติม วันนั้นผมไปถึงบ้านวีตั้งแต่ช่วงสายๆก็เลยไปนั่งกินข้าวนั่งคุยกับบรรดาผู้ใหญ่ที่บ้านวี ผมเอะใจว่าทำไมมีพวกกับข้าวต้มขนมนมเนยที่ใส่บาตรเยอะจัง ผมเลยถามวีไปวีบอกว่าอ๋อตาเราบวชเป็นพระ เป็นหลวงตาที่วัดข้างหลังนี่แหละ ผมเลยถึงบางอ้อ วีบอกต่ออีกว่า เวลาวันพระวันโกนของจะเยอะมาก เพราะคนมาทำบุญกับหลวงตาเยอะ บางทีบ้านเราก็กินไม่หมด ก็เอาไปแจกคนเร่ร่อนบ้าง ญาติญาติกันบ้าง ให้ทานหมาแมวบ้าง ผมก็อมยิ้มเพราะรับรู้ได้ถึงผลบุญจากการให้ทานที่วีเล่าให้ผมฟัง จนตกเย็นพ่อของวีชวนผมดื่มเหล้า อาจเพราะด้วยตัวเองดูเหมือนเป็นคนเรียบร้อยเหมือนผ้าที่ใช้เท้ายัดไว้ในใต้ถุนอีกที เลยบอกพ่อวีไปด้วยความเคารพว่า จะพอหรือครับพ่อกลมเดียว เต็มที่เลยลูกหมดกลมนี้เอ็งออกนะ ผมเลยยิ้มแบบแย่ๆไปด้วยความเกรงใจ ผมก็นั่งดื่มกับพ่อวีไปจนกระทั่งตอนนี้ เหลือผมนั่งอยู่กับวีกับวงไพ่ตองที่ยายของวีเป็นเจ้า เพราะพ่อวีเมาพับหลับไปก่อน ผมมองดูนาฬิกาข้อมือ เวลาในตอนนั้นประมาณเกือบเที่ยงคืนแล้ว อากาศก็เย็นลง เพราะบ้านวีเป็นกึ่งสวนอยู่ติดคลอง ผมเลยถามวีว่า ผมจะนอนที่ไหนล่ะ ในวงเล็บน้ำไม่อาบละ เพราะเป็นหน้าหนาว วีทำหน้าเขินๆ แล้วก็บอกผมว่า นอนบนบ้านไง เดี๋ยวขึ้นไปจัดที่นอนให้นะ ผมแอบยิ้มในใจ <laughs> สักพักวีก็ลงมาเรียกผมขึ้นไปบนบ้าน ผมเดินตามวีไปโดยที่วงไพ่ตองข้างล่างไม่สนใจอะไรกับผมเลย ได้แต่ลุ้นกันตัวเกร็ง พอผมขึ้นไปวีบอกว่านอนห้องนี้นะ ขออธิบายก่อน ห้องนั้นเป็นห้องกว้างประมาณสามเมตร ยาวประมาณ สี่ถึงห้า เมตร ซึ่งอยู่ทางหลังตัวบ้าน ถ้าเปิดหน้าต่างไปก็จะเจอวัดเลย เพราะห้องนี้อยู่เหนือห้องน้ำหลังบ้าน ผมบอกวีว่าให้ผมนอนกับใครล่ะ วีบอกนอนกับพี่ชายเรา แต่พี่ชายวันนี้ไม่กลับบ้าน เลยต้องนอนคนเดียวไปก่อนละกัน ผมนี่เออแรกทันที แต่ผมก็พยายามทำใจดีสู้เสือเอาไว้ เพราะวงคิดเลขข้างล่างจะเลิกกันดึกดื่น เผลอๆยันเช้าด้วยซ้ำ ผมนอนโดยหันเท้าไปทางหน้าต่าง ซึ่งเปิดไปจะเห็นวัด ด้านล่างเป็นห้องน้ำ ผมนอนไปสักพักก็เคลิ้มหลับ จนราวๆตีสามก็รู้สึกปวดฉี่ จึงเดินลงไปเข้าห้องน้ำข้างล่าง พอลงไปก็ใจชื่นขึ้นหน่อย เพราะห้องน้ำเปิดไฟไว้ แต่วงไพ่กลับกันหมดแล้ว ส่วนในครัวก็เปิดไฟไว้ ยายของวีนอนตรงต่างไม้ข้างล่าง โดยหันเท้ามาทางบันได เพราะยายของวีอ้วนมากๆ น่าจะเป็นไขข้อเสื่อม น้ำหนักตัวเยอะจึงขยับไปไหนได้ไม่ไกล แต่ทำไมนั่งเล่นไพ่ได้เป็นวันๆ พอผมทำธุระเสร็จจึงขึ้นไปนอน พลิกไปพลิกมา พยายามขบตาหลับก็ไม่หลับ สักพักผมก็ได้ยินเสียง วีด ผมเอะใจว่านี่มันตีอะไรละวะ ทหารยังมาซ้อมกันอยู่ตอนนี้ ดูนาฬิกาเวลาตอนนั้นตีสามยี่สิบห้านาที ผมนอนฟังอยู่แบบนั้น เสียงวีดก็ดังขึ้นมาอีกครั้ง เสียงมันยาวกว่าคนจะเป่านกหวีดได้นานขนาดนั้น น่าจะเสียงลากยาวประมาณเกือบห้านาทีได้ ถ้าเป็นคนคงจะหมดลมตายไปก่อนแน่แท้ และอีกอย่างเสียงมันไม่ได้ดังมาจากหัวนอน ซึ่งเป็นแฟลตทหาร เสียงมันมาจากปลายเท้าเรา ความสงสัยเกิดในหัวตอนนั้นบอกตรงๆไม่ได้คิดเรื่องผีสางเลย คิดสงสัยแค่ว่าเสียงนกหวีดอะไรมันดังตอนตีสามซะมากกว่า นอนฟังอยู่แบบนั้นจนลุกขึ้นมานั่งแล้วเอาหูแนบหน้าต่างฟัง เฮ้ยชัดเลย นึกภาพตามนะครับหน้าต่างเป็นบานพับไม้แบบสองบาน ประกบเปิดปิดเข้าหากัน มีกลอนตรงกลาง ซึ่งด้วยความกล้าหรือความสงสัยยังไงไม่ทราบ ผมค่อยๆแง้มหน้าต่างบานนั้นออก แต่หน้าต่างเจ้ากรรมเหมือนผ่านการใช้งานมาสุดจะทนตรงบานพับมันฝืดมากเสียงมันเลยดังอีด ผมจึงชะงักแล้วหยุดเสียงหวีดยาวๆนั้นก็ดันหยุดตามผมด้วย ผมเอาตาแนบแอบดูตรงร่องระหว่างช่องแคบๆนั้นประมาณไม่กี่เซน ด้วยที่ห้องน้ำด้านล่างเปิดไฟไว้ แสงไฟที่ลอดผ่านช่องอิฐระบายอากาศได้สาดแสงไปตกกระทบกับวัตถุหนึ่งซึ่งในตอนนั้นมันเกือบจะสุดปลายแสงแล้วด้วยซ้ำมันจึงค่อนข้างเลือนลางผมเห็นเป็นลักษณะเหมือนต้นไม้ยืนต้นลำต้นตรงๆสีดำๆซึ่งดำกว่าความมืดมันโอนเอ็นไปมาช้าๆผมเลยคิดในใจว่าอ๋อวัดนี้คงปลูกต้นหมากไว้ ร่มรื่นดีพร้อมกับลืมเสียงหวีดนั้นไปผมจึงปิดหน้าต่างพร้อมล้มตัวนอนลงแล้วหลับไปในที่สุดตื่นเช้ามาตอนราวหกโมงกว่าผมลงมาอาบน้ำกินข้าวเช้ากับวี นั่งกินข้าวกันไปผมก็ถกเรื่องนี้มาคุยกับวี วีบอกว่าเป็นเสียงนกหรือเปล่า แถวนี้นกเยอะนะ ไม่ใช่นะนกอะไรเสียงแหลมแหลมเสียงยาวด้วย เราคิดว่าเขาฝึกทหารมากกว่า บ้าเหรอนี่มันแฟลตทหารเรือนะไม่ใช่แฟลตค่ายทหารจะมีทหารมาฝึกได้ไง ผมก็เออลืมคิดไป เพราะเคยเป็นทหารมาเลยชินกับเสียงนกหวีด จู่ๆยายของวีก็พูดแทรกขึ้นมาว่า
แม่งเอ้ยเมื่อคืนเปรตบ้านใครวะ มาวีดวีดอยู่หลังบ้านเราตอนตีสามกว่า
พอผมได้ยินดังนั้นช้อนที่กำลังตักข้าวเข้าปากหลุดจากมือหล่นใส่ชามดังเพลง ทุกคนในบ้านหันมามองผมเป็นตาเดียวกันหมดวีเลบอกยายว่านี่ไงนี่ไง เสียงที่ผมได้ยินตอนตีสามกว่า ยายวีบอกว่า
ดีนะเอ็งได้ยินแค่เสียงมันยายเห็นขามันยืนโยกโยกเยกเยกอยู่หลังบ้านเราแน่
ผมนิ่งเงียบไปพร้อมกับนึกในใจว่า หรือต้นหมากที่ผมเห็นเมื่อคืนมันคือ คิดได้ดังนั้นผมเลยบอกวีว่าวี ขึ้นไปบนบ้านกับเราหน่อยสิ ผมจูงมือวีตรงปรีขึ้นไปบนห้องที่ผมนอนเมื่อคืน พอผมพาวีขึ้นไปบนห้องนอน และเราก็ตรงไปที่หน้าต่าง ผมยืนหลับตาทำใจอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะสูดลมหายใจเฮือกใหญ่ แล้วเปิดหน้าต่างนั้นออกไป ถามวีทั้งๆที่ยังไม่ลืมตาว่าวีเห็นอะไรไหม เห็นสิก็โบสถ์ไงมีอะไรหรอผมบอกไม่ไม่อย่างอื่นล่ะ บีบอกให้ผมลืมตาแล้วมองเองดีกว่า เพราะเธอไม่รู้ว่าผมต้องการสื่อถึงอะไร ก่อนผมจะลืมตาผมพูดในใจว่า ขออย่าให้เห็นอย่างที่ผมคิดเลย ผมลืมตาขึ้นมาแล้วมองไปตรงหน้า มันคือความว่างเปล่าเห็นเพียงโบสถ์ที่อยู่ห่างออกไปประมาณสิบห้าเมตร พื้นที่ตรงนั้นโล่งไม่มีอะไรเลย แล้วต้นหมากที่ผมเห็นเมื่อคืนนี้ล่ะ และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดกลับมาติดตามเรื่องขนหัวลุกกับเอ็มซ่าท้าผีกันได้ใหม่ในวันต่อไปโดยทีมงานเอ็มซ่า Channel ขอบคุณที่ติดตามชมและรับฟังคลิปจนจบ ถ้าไม่อยากพลาดเรื่องขนหัวลุกกับเอ็มซ่าท้าผีอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับเอ็มซ่าท้าผีนะครับสวัสดีครับ